กัน
ก็คือว่าเพื่อนเป็นผีเนาะพ่อเนาะ
เป็นผีเขาว่านั่นที่ เว้ากับคนอยู่แถวข้างๆหลวงพ่อก็มีอยู่เด้ สองสามองค์เรียงกันไปหั่น ว่า มันสิเป็นไอ้หลวงพ่อเก่าเพิ่นได้ตายไปแล้ว
อืม ครับ
วัดนั้นวัดหลวงพ่อเก่าที่เพิ่นตายไปแล้ว
อ๋อเอาง่ายๆว่าเพื่อนตายไปแล้วหลวงพ่อท่านนั้นที่บอกพ่อนะเนาะ
เออ
ครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแสวงนะครับ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
ผม
ะ
สวัสดี FC
ครับวันนี้ก็เดินทางมาตามแนวทางของคุณพ่อแสวงเนาะก็มาเยี่ยมเยียนคุณพ่อที่บ้านนะครับหลังจากที่ไม่ได้มาหาคุณพ่อเนาะนะครับก็หลายวันอยู่นะครับคุณพ่อก็ไปเที่ยวตะเวนทำบุญไปถ่ายคลิปนะพ่อเนาะ
เออ ครับ
อืมครับคุณพ่อก็
พ่อก็ไปทำคลิปเหมือนกัน
ครับครับพ่อคุณพ่อก็ทำหน้าที่เกี่ยวกับทำงานเป็นกรีดยางคนกรีดยางนะพ่อเนาะ
ครับปกติก็กรีดยางครับเป็นอาชีพเมื่อใดว่างก็ไปหาถ่ายคลิปนำ
ครับครับพ่อเนาะคุณพ่อก็มีช่อง creator เหมือนกัน ถ่ายเกี่ยวกับธรรมชาตินะพ่อเนาะ
แต่ส่วนมากจะเน้นทางธรรมชาติ
อ่าครับ
แล้วก็มีผสมผสานกับพวกยาสมุนไพรมาก
อืมครับเกี่ยวกับสมุนไพรพื้นบ้านอย่างนี้นะพ่อเนาะ
เออใช่
ว่ามันมีรากอะไรรักษาโรคตัวไหนอย่างนี้นะพ่อเนาะ
ครับส่วนนี้พ่อก็พอรู้อยู่เรียนมาจากพ่อ
อืม
อย่าพาหาเก็บยาแต่ก่อน
โอ
พ่อแก้เป็นหมอยาเลย
พ่อหรือว่าคุณตาเนี่ยพ่อของคุณพ่อเนี่ยเป็นคนพาไปเก็บยา
เออ
เป็นหมอยา
ไปตามแกแกพาไปเก็บยา ก็เลยจำเอามาสมุนไพรตัวที่แกเคยพาไปเก็บนะ
ครับ อ๋อเป็นยาพื้นบ้านเป็นรากสมุนไพรอย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
ก็เป็นรากส่วนมากจะเป็นราก
ครับ
คนระเบียบ
เนาะ อืม
แต่ยาอย่างเดียวกันนะมันก็รักษาไปหลายโรค ก็ตั้ง
อืม
หมอแต่ละคนก็มันก็แยกกันไป
ครับ
แต่ยาตัวเดียวกัน
ครับ อืมครับทีนี้ก็มาสอบถามแนวทางของคุณพ่อเนาะเห็นว่าคุณพ่อเนี่ยฝันใหม่ๆเลยใช่ไหมพ่อเมื่อคืนเนี่ย
เมื่อคืนนี่นะ
อืมปกติไม่ค่อยฝันนะพ่อเนาะ
เพราะมันไม่ค่อยฝันเลยนี่สองงวดเนี่ยไม่ค่อยฝันเพราะว่า
เออ
มันไม่ถูกกับพ่อก็เลย เข้านอนก็ไม่ได้ไหว้พระ <laughs> ก็นอนเลย
ก็เฉยๆใช่ไหมพ่อ
นอนเฉยๆมันก็ไม่ฝัน
เออ ครับ
พอดีเมื่อคืนน่ะว่าจะไปกรีดยางพอดี ฝนมันตกก็เลยได้กลับมานอน
ครับ
ก็เลยได้ฝัน
ครับพ่อ เป็นยังไงพ่อในลักษณะที่พ่อฝันเกี่ยวกับเมื่อคืนเนี่ย
ไทยเรา
ฝันเกี่ยวกับไป พ่อไปเนี่ยแหละพ่อฝันว่ามันจะมีลูกอีกคนหนึ่งตัวเล็กๆผู้ชาย พ่อพาไปไต่กบไต่อึ่งนี่แหละ
ครับ
ไต่แต่มันก็เดินตามไอ้ตัวน้อยแล้วก็ไป
ครับใส่รหัสให้หน่อยพ่อ
อ่าฮะ
ใส่รหัสให้หน่อยพ่ออ่าใส่รหัสโทรศัพท์
ฝันว่าไปไต่อึ่งแล้วก็มีเด็กเดินตามอย่างนี้เนาะค่ะเนาะ
เด็กก็คือลูกพ่อเนี่ยก็เป็นลูกแต่ว่าในความจริงแล้วมันบ่มีเลยลูก
ค่ะ
น้อยๆนะไปนำ
อืมค่ะ
พอดีฝนตกก็มานอนหลับกับฝันว่าได้ไปไต่อึ่ง
ครับ
พอไต่ไปไต่ไปมันจะไปหอดบางหันมันจะเป็นนี่บ้านนี่นะบ้านไต่อีที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเป็นโขดหิน
อืม ครับ
หินสั้นๆแล้วก็อึ่งมันก็เต้นขึ้นพ่อก็ตามขึ้นไป
ครับผม
เอาตอนตามขึ้นไปถึงมันจะเป็นวัดทั้งนั้น เป็นวัดล่างๆ ก็มองหน้าต่างทะลุไปก็เห็นหลวงพ่อแก นั่งอยู่2-3องค์
ครับ
ก็แล้วแกก็ไปได้เข้าไปไหว้แกไหว้แล้วก็ไปถามแกเกี่ยวกับ บ่ได้ถามเกี่ยวเรื่องเลขหรอก เขาก็ถามอันนู้นอันนี้แกแล้วก็ แกกับจะแกทำวิธีอย่างดอกทำวิธีมันก็เป็นเลขนั่นแหละ
อืม
แต่ตอนนั้นพอจำมาได้เด้จำได้ตอนจะลาเพิ่นจะกลับ
ครับ
เพิ่นบอก สั้นๆพ่อก็จำ
ครับ
มันนี่คลับคล้ายกับคล้ายตัวหนึ่งเด้อ
ครับ
เพิ่นว่าให้ซื้อเอาเด้อ
ครับ
57หรือ37
อ๋อ57หรือ37เนาะพ่อเนาะ
อันนี้แหละพ่อก็เลยปั๊บออกมาพ่อก็หูทุกตัวปุ๊บเลย
อ๋อครับ
มันจะเป็น57หรือ37 ลองมึง
อันนี้หลวงพ่อในฝันเป็นคนบอกเนาะพ่อเนาะ
หลวงพ่อบอกเพิ่นพูดมาก็เดินขึ้นมาก็ได้ยินเสียงเพิ่น
ครับ
บอกว่าให้ซื้อเอา
ครับ
อันนี้ก็จักที่จักใดอีกก็บ่การันตีให้เพราะว่าเป็นความฝันที่คือเก่าเนาะ
ครับพ่ออืมฝันว่าได้ไปจับอึ่งเนาะพ่อเนาะ
เอา ที่แรกฝันว่าไต่อึ่งไป
ครับ
ก็ไต่ไปไต่ไปทุ่งนาไปเรื่อยๆแต่มันจะเป็นโขดหินขึ้นสั้นๆไปจังซี่นะ
อืม
พอก็ตามอึ่งขึ้นไปมันเต้นขึ้นไปนั่น แล้วก็เลย ตามไปตามไปเอาไปหอดมันจะเป็นวัดบัดนี้ซองหน้าต่างมันก็แจ้งเนาะหน้าต่างบานเดียวแจ้ง ก็เลยไปเห็นหลวงพ่อก็ไปกราบเพิ่นแล้วก็ มันเป็นวัดเก่าวัดร้าง ก็เกี่ยวกับหลวงพ่อที่เพิ่นตายไปแล้วในวัดนั่นแหละ
อ๋อ
ที่เพิ่นตายไปดุนเนี่ย
ครับ ครับ
ฝันเกี่ยว
อ๋อก็คือวัดนั้นเป็นวัดร้าง
มันเป็นวัดร้างที่อยู่เทิงเขาเขาก็เขาโลนมันมีต้นไม้มันมีหยังเนี่ยที่ไต่อึ่งขึ้นไปน่ะ
เออ ครับ
เป็นเขาลูกเขาหินลูกรังไง
ครับ
ที่ฝันเอ๊ะแปลกๆที่การของเมียขึ้น
ครับแต่ว่าที่คุณพ่อไปเนี่ยหลวงพ่อท่านนั้นที่ท่านเสียชีวิตไปแล้วยังมีชีวิตอยู่
แกนั่งแกมีชีวิตอยู่แกมีสององค์แต่บ่ได้พูดคุยกับองค์เดียวองค์แรกอยู่ทางทิศตะวันตกนี่ ก็เลยไปกับจับเพิ่นก็
อืมครับ
พาทำวิธีหยังของเพิ่นน่ะ พ่อก็บ่รู้ทำวิธีเกี่ยวกับเลขกันละ
ครับ
แต่พ่อก็บ่เห็นดอกตัวเลขที่ต้นเพิ่นทำวิธี
อืม
แต่ตอนจะกลับกราบเพิ่นแล้วนี่พอเดินหันหลังมาแกบอกอย่าลืมซื้อเอาเด้อแต่ยินข้างหูเลย
อืม ครับ
ถ้าบ่57ก็37นี่แหละ
อืม
สองตัวนี่แหละแต่มั่นใจที่สุดคือ37 เพราะว่ามันได้ยินแว่ว
ครับ ครับ
หูเมียขึ้นมันจำในเขาว่า37
อืมครับผมได้จำได้คร่าวๆว่า 37นะพ่อเนาะ
ก็ อย่าลืมซื้อกัน36นำ
โอ้36ด้วยอ๋อครับ
36นำมันเข้าอาจจะเป็น36 37จังซี่นี่
เอา36ด้วยนะพ่อเนาะ
เออ
อืมเพิ่นบอกว่าอย่าลืมเด้อพ่ออย่างงี้ใช่ไหมพ่อ
เออ
ผีบอกหนเนาะ
เออ
เออ
แบบลงแต้มหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวลงแต้มหนึ่งพอก็คิดในใจอยู่ตอนหูเมีย
เออพี่บอกคน
อาจจะเป็น 3 36นำ
ครับ ครับแต่ว่าเพิ่น
เอางวดนี้สองงวดมากำลังฝันนี่เดี๋ยวนี้
ครับ
แต่ก็บอก FC คือเก่าล่ะเพราะว่าบ่ได้ฝันเห็นตัว เนาะ
อืมครับครับพ่อ
ฝันแบบนี้ก็บ่กล้าการันตี
ครับพ่อ
นอกจากฝันเห็นตัวแดงคือเก่า
อืม แต่ถ้าเกิดฝันเห็นตัวแดงคักๆเหมือนแต่ก่อนนี่
โอ้ยคักเลยตอนนั้นสิกล้าการันตีให้เลย
สามตัวเป๊ะๆเลยใช่ไหมพ่อ
เออ
ก็คือพ่อในฝันเห็นตัวแดงแล้วมันออกสามตัวตรงๆเลยใช่ไหมพ่อ
ออกตัวฝันเห็นตัวแดงออก
อืม
แต่ว่านี่เพิ่นก็มาบอกชัดเจนเนาะค่ะเป็นตัวเลย
แต่ ตัวนี้ก็ได้เพิ่นก็บอกอยู่แต่ว่ามันเป็นความบอกความเว้านะ
ครับ
พ่อก็เลยบ่กล้าการันตีให้คือกัน
ก็คือว่าเพื่อนเป็นผีนะพ่อเนาะ
เป็นผีซะว่าเขาว่านั่นที่ เว้ากับคนอยู่แถวข้างๆหลวงพ่อก็มีอยู่เด้ สองสามองค์เรียงกันไปหั่น ว่า มันจะเป็นไอ้หลวงพ่อเก่าเพิ่นได้ตายไปแล้ว
อืม ครับ
วัดนั้นวัดหลวงพ่อเก่าที่เพิ่นตายไปแล้ว
อ๋อเอาง่ายๆว่าเพื่อนตายไปแล้วหลวงพ่อท่านนั้นที่บอกพ่อนะเนาะ
เออ
อืม แสดงว่าคนที่บอกนี่ก็เป็นท่านก็เสียไปแล้วเหมือนกันมรณะไปแล้วเหมือนกัน
เออเสียไปแล้วคือกันในฝันนี่ก็
อืม
เสียไปแล้ว
ก็คนที่นั่งข้างหลวงพ่อที่ทำพิธีก็มรณะไปแล้วเหมือนกัน
สงสัยจะเป็นมรณะเบิดเลยแต่ขึ้นไปเห็นเมื่อคืนน่ะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นวัดเก่าในความฝันกลับไปแบบแปลกๆตั้งแต่ที่บ่เคยฝันไปแบบนี้เลยนะ
ครับ ครับ
แต่มันแปลกก็ว่ามีลูกชายคนหนึ่งน้อยๆไปนำ
อืมครับ
ตัวนี้บ่ตีหรอกแค่ตีจังไดตีไปมันสิหลายตัว เนาะ
เออครับ
เอาตัวเพิ่นบอกเลยดีกว่า
ครับครับพ่อ เอาตัวที่หลวงพ่อเพิ่นบอกเลย
ตัวเพิ่นว่านั่นน่ะออกบ่ออกก็จังไดล่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นความฝันที่เก่านั่นแหละ
อืม ครับ ครับครับพ่อ
ถ้ามันฝันเห็นโตแดงยิ่งขึ้นนี่พ่อจะการันตีให้เลยต้องออก
ครับครับอืมแล้วตอนที่เพื่อนมียังมีชีวิตอยู่หรือว่าตอนที่เพื่อนยังอยู่เนี่ยคุณพ่อได้มีเรื่องเกี่ยวข้องอะไรกับเพื่อนไหมครับพ่อ
บ่มีเลยบ่เคยฮู้บ่เคยได้ค่อยไปสัมผัสปานใดวัดนี้
ครับ
ก็มันมาฝันแปลกๆเมื่อคืนนี่แหละก็ว่าเอ๊
ครับ
มันเกี่ยวกับวัดร้างแล้วก็หลวงพ่อก็ตายไปแล้วนำ
ครับ
ก็บ่เล่นเลขสองงวดก็มาฝันนี่ล่ะตั้งแต่บ่เล่นก็บ่เคยฝันเกี่ยวเลขเลย
ครับพ่อ
ให้มานอนยามเว้นคือเก่าก็บ่ฝันนี่นะ
อืม ครับ
มันมาแปลกแต่เมื่อคืนนี่ล่ะ
อืม
นี่พอเตรียมของใส่รถแล้วว่าจะออกไปกรีดยาง พอจะเอารถออกไปฝนบึ้ม
อืม
โอ้ยกลับเข้ามานอนคืนนี่ล่ะนี่มาฝันนี่
ครับ แล้วพ่อฝันในลักษณะนี้เนี่ยมักจะแม่นไหมพ่อ
ตัวนี้ก็ มันเป็นพระนะก็บ่รู้คือกันอาจจะ ดีกว่า
อืม
คนธรรมดามาบอกอยู่เพราะว่าคิดว่า
โอ้ดีกว่าคนธรรมดา อืม
พระก็สิบ่ตั๋วนะเฮ็ดจั่งใด
ครับ ครับถึงเพื่อนจะเสียชีวิตไปแล้วเพื่อนก็ยังมีศีลมีธรรมเพื่อนอยู่ในศีลนะพ่อเนาะ
แต่พ่อบ่ได้สวดมนต์พ่อก็ถือศีลพ่อก็รักษาศีลอยู่พ่อก็บ่ได้ฆ่าสัตว์ฆ่าหยังก็บ่ตั๋วคนนำแล้วก็เว้าตรงๆทุกอย่างบ่เคยตั๋วพร้อม
ครับ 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 แล้ว หน้าตาเพื่อนเป็นไงพ่อในฝันเป็นเละหรือว่าเป็นปกติพ่อ
หลวงพ่อน่ะ
ครับ
มันจะผอมๆร่างผอมๆดำ
เพื่อนผอมๆบ่
หลวงพ่อดำผอมๆสูง
อืมครับ
หุ่นคล้ายๆหลวงปู่สวงน่ะได้เห็นหลวงปู่สวงบ่
อ๋อเคยเห็นอยู่ครับพ่อในรูป
หุ่นแกน่ะคล้ายๆกันนี่
อ๋อหุ่นคล้ายๆกันผอมๆเนาะ
ผอมๆโค้งคนโคงเคงยงเยงไหม
อ๋อครับ
หลวงพ่อที่เว้านำเมื่อคืน
อืมครับ เพื่อนยังหันมาบอกเพื่อนยังหันมาบอกเนาะบอกว่าอย่าลืมเด้ออย่างงี้นะพ่อเนาะ
ลืมซื้อ
เออ
37 37ก็นี่แหละ37กับ36เนี่ย
อืม
พ่อก็แววๆนำพ่ออยากเอาหาใส่นำนี่นะ
อ๋อครับครับ
57เนาะ
มันประมาณว่ามันจะเป็นประมาณนี้นะพ่อเนาะ
ประมาณมันจะเป็นประมาณอยู่2ตัวมันบ่เป็นตัวอื่นไปได้
อืม
เพราะเพิ่นความฝันมันก็จำได้เข้าๆนี่นะบ่หากับ3นี่นะคือ
ครับ
นอนคิดอยู่ตอนตื่นหูเมียขึ้นมานะ
อืมครับครับพ่อ
ลองมึงบอก FC ลองมึงจะลองหลายล่ะ
เป็นแนวทางนะพ่อเนาะ
เพราะเป็นแนวทาง
เออเผื่อมันเป๊ะมานะพ่อเนาะ
เพื่อมันเป๊ะเพราะว่าฝันตัวนี้มันบ่แม่นคนบอกเนาะ
ครับ
แล้วก็บ่แม่นเสียงกระซิบก็ได้ยินจากปากหลวงพ่อคนอื่นบอกนำคน
อืม ครับ
เพิ่นว่าอย่าลืมเด้อ37นี่57ได้ละเพราะก็
อืม
ว่ามันได้ยินชักคักอยู่
ครับพ่อ
ในหูนะ
จนจะกลับอยู่แล้วเพื่อนยังคักควักมาบอกนะพ่อเนาะ
นั่นแหละนรกจะหันหลังกาแต่เพิ่นเอิ้นบอก
ครับ
แต่ตอนเพิ่นเฮ็ดน่ะบ่เห็นพอบ่เห็นตัวเลขเพิ่นเฮ็ดพิธีหยังเพิ่นดอก
ครับ เพื่อนทำพิธีอยู่
เพิ่นทำก็บ่เห็นเพิ่นเฮ็ด
อืม
ก็บ่เห็นเลขตอนเพิ่นเฮ็ด
ครับ
เห็นแต่ตอนไหว้เพิ่นแล้วก็ลุกขึ้น หันหลังออกหน้าต่างเนี่ยทางลงมาหม้องใต้อึ่งนั่นเพิ่นก็เอิ้นบอกนำเพิ่นว่าอย่าลืมเด้อ
ครับ อืม
พ่อก็ว่า37นี่57นี่ละ
อืมครับครับมันคล้ายๆกับ
เพิ่นล่ะได้ยินชัดอยู่37ได้ยินชัดมันก็แว่วๆว่ายันเป็นหานำอยู่
ครับ อืมครับ
มันสงสัยหูเมียกันแล้ว
เออครับมันก็คลับคล้ายคลับคลาว่าจะเป็นเลข 37กับ57
ครับค่าครับค่า บ่เกิน2ตัวนี่
ครับ
ถ้าออกก็ คิดว่าจังไดก็มันเพิ่นคิดว่าเพิ่นเป็นพระเนาะเป็นหลวงพ่อเนาะ
ครับ
คงจะน่าเสี่ยงเบิ่งอยู่นั่นล่ะ
อืมลองดูสัก5 บาท10 บาทนะพ่อเนาะ
บ่น้อยก็หลาย
อืม
10 20 บาทก็ว่าไปเนาะมันบ่หลายตัวเนาะ
ครับ ครับผม ครับพ่อ
ลองเบิ่ง FC
ครับ
เพื่อได้ค่ากับข้าว
ครับค่ากับข้าวค่าน้ำหมอกน้ำมันนะพ่อเนาะ
อันนี้ก็เป็นความฝันเนาะพ่อก็บ่กล้ารับรอง
ครับครับผมแล้วที่คุณพ่อจับอึ่งไปกับลูกคนหนึ่งเนี่ยจับได้ไหมพ่ออึ่งได้อึ่ง
ซึ่งนี่แหละตามมันเต้นขึ้นไปน้ำโขดกับซองขึ้นไปก็ตามมันขึ้นไปเรื่อยๆก็ได้ไปพ้อวัดนี่แหละ
อืม ครับ
จะเป็นหน้าต่างนั่นหน้าต่างทางประตูเข้าแม่แต่มันบ่มีหยังปิดมันโล่งแนมเข้าไปก็เห็นพระที่เพิ่นนอนอยู่ทั้งคุณทิศ3องค์4องค์เรียงกันอยู่
ครับ
ก็เลยได้เข้าไปหาเพิ่นไปกราบเพิ่นนั่น
ครับแล้วทุกวันนี้กุฏิที่เพื่อนอยู่ศาลาที่เพื่อนอยู่นี่เขารื้อหมดแล้วใช่ไหมพ่อ
มันบ่มีแบบนี้ซุมื้อเป็นวัดใหม่งามบ่เฮ็ดเป็น
อ๋อตอนนี้เป็นวัดใหม่แล้วใช่ไหมพ่อ
เนี่ยมันบ่มีแบบที่ในฝัน
อืมก็คือ
แต่ในฝันมันคือเป็นวัดโบราณโบราณวัดที่อยู่เทิงเขาเขาบ่มีต้นไม้เขาหินลูกรัง
ครับ
ที่นำอึ่งขึ้นไปเมื่อคืนนั่น
อืม
ที่แรกก็ไต่อยู่ทุ่งนาดีๆแหละไต่ลงทุ่งนาก็ได้จับอยู่ว่าไล่จับอึ่งอยู่แหละ
ครับ
ก็ไล่จับไปจับไปเป็นฮอดมันจะเป็นคล้ายๆภูเขา
ครับ
มันก็เต้นขึ้นไปพอกันน้ำมันขึ้นไปน่ะ
อืมครับครับผม
มันก็แปลกประหลาดอยู่ความฝันนี่
ครับผมเนาะยังไงก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาดูเนาะพ่อเนาะ
ก็ลองพิจารณาเบิ่ง
อืม
ตีไปตัวใดก็ <laughs> ลองเบิ่ง
ครับผมหรือว่าจะตีเป็นตัวอื่นเนาะอุ๊ยแต่ว่าฝันว่าได้จับอึ่งนี่ก็เป็นเรื่องดีแล้วเด้พ่อ
พ่อก็ว่าจังซั่นล่ะแต่ว่าได้บ่ได้ก็บ่ฮู้คือกัน
เออ ครับรู้แต่ว่าไปเจอพระเนาะพ่อเนาะ
แต่ว่าฮู้แต่ว่าขึ้นตามมันขึ้นไปแล้วไปเจอวัดนี่แหละ
ครับ แต่ว่าเอา63ไว้ก็ตัวหนึ่งก็ดีเนาะพ่อเนาะเพราะว่าเป็น
พ่อใหญ่เอาไว้อยู่ตัวนึง 63
ผีบอกหนผีบอกหนเนาะพ่อเนาะ
พ่อก็เข้าเบิ่งคือกันเมื่อคืนว่านอนคิดอยู่
อืม ครับ
เป็น 63โอ้36
ครับ ครับ636เนาะพ่อเนาะ
เพราะว่า6มันอยู่ท้ายอยู่แล้วนะโอ้7กับ7กับ6นี่มันต้องอยู่ท้าย
ครับ
ภาษากับ5มันจะขึ้นก่อนจังซี่แหม
ครับพ่อ
จังได๋ก็6อยู่ท้ายพอได้ยินคักคือ7 37 36มันก็ เอาไว้จังซี่
ครับคิดว่างวดนี้ไม่น่าหนี6กับ9เนาะพ่อเนาะ
มันน่าจะมี6แหละเพราะว่า6มันได้อยู่ท้ายเพิ่นให้มามันได้ยินชัดอยู่
ครับ
อย่าลืมเด้อ ซื้อเอาไอ้36 37
อืม
ลองเบิ่งอ่ะแท็กซี่ก็ได้
ครับ ครับครับเป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะ
เป็นแนวทาง
ไปยังไงก็ฝากท่านผู้ชมติดตามแนวทางของคุณพ่อโค้งสุดท้ายด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณ
ครับผม
ขอบคุณค่
ครับพ่อครับ
โอเค
ะ
ขอให้โชคดี
ครับผม